Congratulations ด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่างสดใส จะทำอะไรก็ดูดี สนุกสนานอย่างเต็มที่ โลกนี้ช่างสดใส ได้ไพ่ก็ดีดียิ่งมีกำลังใจ ให้สู้ต่อไป เพราะยังไงก็โชคดี เย้ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ congratulation ด้วยเลย เพราะว่าช่วงนี้ดวงดีโชคดีดวงเปิดขั้นสุด ดูเหมือนกับว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร มันก็ดูจะประสบความสำเร็จจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่าเริงเบิกบาน มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตอาจจะได้งานใหม่ตำแหน่งใหม่นะหรือโอกาสทางการธุรกิจใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆนะหรือแม้กระทั่งความรักที่สดใหม่เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ใครรับคำทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะคะ